มานกเข้าทุกคน หอก ทำบ่ทำก็เอานกเข้าซะ
โอ้ยิงหมูแล้ว
ยิงหมูเลย
เออ อันนี้มันกินนั่น ตายเอาคำดี
รอเสียปะ ต้มสดน้ำตัวนี้ ทีมัน ก็ได้กินน้ำแซ่บไม่ยากเยอะ กินก้อยก็หอกก็จะไปกินนั่น โอ้ ฝนนะก็ยังตกอยู่ทุกคนเลย เอ้า กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaคือเก่า ตอนนี้เราก็ยังอยู่ป่าคือเก่าทุกคน แต่กับฝนยังตกกระหน่ำอยู่ทุกคนเลยถ้าสิเมื่อก็อาจจะเมื่อบ่ได้เพราะฝนตกน้ำท่วมทาง ก็เลยสิได้อยู่ลุยต่อทุกคน อันนี้เราก็จะไปหาเลาะเห็ดคาไปก่อนทุกคนเลย ไป นี่ขาที่เราจะเห็ดนะ อันนี้สารแล้วเนาะบ่าวทองไม้เพิ่นสารแล้ว ส่วนบ่าวทำเองจะไปตัดไม้ตัดไม้มาเฮ็ดคาในทุกคนเลยโอ้
แยงภาษาตื่น เขาลืมแยง
สาวๆเพิ่นลืมแย่งทุกคนเลยนะพอดีเลยเอาไปใส่กบ นี่ กับหอยอีโอ้ บ่มีหยังเขาจะต้มหอยได้จำแจ่วทุกคนเลย เหมาะเหมาะเหมาะ โอ้แดดแล้วทุกคนเลย คิดว่า ฝนที่ตกบ่เซาเลยขึ้นงออยู่ อันนี้ฝนตกเซาแล้วแดดแล้วเห็นแดดแล้วบัดนี้ พอใจแล้วบัดนี้ อ่ะก่อนจะไปหารอลันแรงไปตัดไม้เฮ็ดคาก่อนเฮ็ดคาแล้วจังไป ลุยต่อมื้อนี้ค่ำมับนะจะได้กลับมามื้อนี้นะ โอ้หลังจาก ตัดไม้ก่อนทุกคนเลย ตัดไม้ไปสักเฮ็ดคาก่อน ฝนตกแล้ว จะเฮ็ดแต่เช้าออกบ่ได้ จนกว่า เดี๋ยวนี้ก็ สามโมงกว่า ฝนยังยานะยังเห็นแดดนะ โอ้ โซชิแดดไม่ธรรมดา ถือว่าเราเฮ็ดค่ากันแล้วแล้วทุกคนเลย สิประมาณนี้นะ พอได้งอยหันงอยนี่ มันมีค่าทำมันลำบากเอาเอานั้นนี่มาตากไว้ร้านเปียกไม่มองตากเขาเลย ราคาเขาแล้วเรียบร้อยมีแต่ไปหาเราละแรงกันทุกคนตอนนี้มาก็สิค่ำเนาะจะเช็ดค่าแล้ว เขาเอาทองไม้กับเอาเผ็ดเพิ่นออกก่อนเลย ถือว่าทำค่าเฮ็ดค่าเฮ็ดค่าไม่แล้วซะก่อนไปหาคนละแรงกัน รุ่นกันว่า ได้แรงไม่ได้ชิหมานอย่างนี้คนเลย ไปลุยกันเลย ฝนตกยาไม่สงัดอิงติ้ง เสียงนกห้องอยู่เลย ถือว่าสามสามคนเขาแยกย้ายกันไปคนละทางรอบนี้ทุกคนนะ ตอนนี้เราเลาะมาไกลเติบทุกคนเลย ว่าที่ลัดไปทาง แค่น้ำเต้า บ่ฮู้ทางลัดทุกคนเลย ว่าทางเส้นนี้ ว่าทำไม่ได้เคยไปเทื่อ ว่าสิลัดไปใส่ไปทางใดกระตันไปทางใดกระตัน ว่าสิเลาะกลับเบิ่งทางเส้นเก่านี่ คือมีทางแหวเพราะมีทางหลายเส้น บ่ฮู้จักว่าจะอยู่เส้นใดนะ ทางก็สิลัดไปนะ ตอนนี้ใกล้สิค่ำแล้ว พอออกออกมาจากแคมป์ก็ มาก็สิค่ำแล้ว สี่โมงกว่าแล้วมาจากแคมป์นะ มาเลาะหน่อยหนึ่งก็ค่ำแล้ว สิรอกลับก่อนทุกคนเลย ว่าเรายังบ่คุ้นเส้นทางเด้อ บ่กล้าเสี่ยงจะไปนะ ว่าตอนนี้มาใกล้สิมืดเลย ยันไปแล้วบ่ถึกทางที่ คิดไว้เลยไปลงที่แดนโน่น คันมืดแล้วมันอยากหลงทางแล้วเลย มีแต่มื้ออื่น มื้อเช้าค่อยมาสำรวจเบิ่งใหม่ ว่าเส้นทางพวกนี้มันจะไปฮอดไส สำหรับมื้อนี้กลับไปแคมป์ก่อน ไปลุ้นนำทีมงานนำแหละพากันหมานยัง ตอนนี้ครับประมาณ ห้าหกโมง หกโมงยังเลย ฝ่าวออกจากป่าจากนั้นมันสิมืดก่อน ขาเลาะเมื่อละหมานเลยทุกคนเลย ย่างเลาะมาเลาะมาแล้วเจอละ ไปเบิ่งว่าเอาหมานยังทุกคน ไปลุ้นนำกัน ไปเอาก่อนแต่เก่าสิว่าบ่บ่เหลือแล้วอ่านว่าถือแล้ว หมานนกเข้าทุกคน หมานขากลับทุกคนเลย นกเข้าเอานะ ใครก็บ่ได้ ที่ว่าเฮาเอาหมานขากลับเลย นกเข้าตัวหนึง บางเทื่อมื้อแลงกะ ทางทีมงานทำบ่ได้หยังกะ พอได้ฝักหลน แต่อาจจะได้อยู่ดอกมื้อนี้นะ เอาว่าลอยอยู่อ่านว่านี่ ก็ได้ยินเสียงผู้ ว่าทองไม้เพิ่นจัด สองก็หึม อาจจะรุ่นอยู่ได้ ไปรุ่นนำกันต่อ ตอนนี้เราได้มาฮอดแคมป์มาแล้วทุกคนเลย แต่ว่าทางทีมงานนั้นยังบ่เห็นมาจักคนเลย บ่เพชรก็บ่เห็น ว่าทองไม้ก็บ่ได้มายังไม่ไปมาเถอะ ตอนนี้ก็ทางทีมงานไปได้มาฮอดเถอะทุกคนเลย สิดังไฟถ่าดังไฟหนึ่งเขาห้องน้ำถ่าทีมงานก่อน เดี๋ยวเพิ่นมาค่ำมามืดนะเขามาก่อนก็ต้องได้ หนึ่งเขาท่า เดี๋ยวข้างมาเขาที่ร้อยเลยคน มีแต่รอถ่าทีมงานทำมา อันนี้ก็ค่ำแล้ว ยังทีมงานยังบ่มาเลย ในพานนำมาฮอดเลย ถ่าจนมืดโอ้ตัวเป็นไงเลย
โอ้ยิงหมูแล้ว
ยิงหมูเลย
เออ
โอ้ตัว
เฮ้ย
ข่อยเว้าแล้วเว้าให้ เอฟ ซี ฟังตอนวังข่อยเอานกเข้ามาเนี่ยเขาว่ามีรุ่นแล้วว่ะบ่าวทองไม้แล้วแหละว่ะเสียงดังคุบๆหนึ่งละ
โอ้ ย พอแต่ดันบ้านยุ้ย
โอ้ตัว
หมูชองโตเห็นเลือดชองเย็ดนะ
เลือดสองเย็ด
แต่ว่าพยัดลูกมันลายลูกโดดคอยล้อมมันนะพยัดนะ
โอ้ เออ ว้าลูกโดดบักใหญ่หนึ่ง
เออ
บอกเขาลูกโดดมันเข่ามีสิทธิ์
อ่า ลูกโดดเนี่ยกันถือกงไม้ก็คือแม่นถือกงนะผ้าเพิงกงไม้น้อยนะ
อืมไป ได้ด
แต่ว่าลูกว่านนะพยัด
กรอบมือหนึ่ง
เอามองมือนึงคือเคยเห็นนะเคยยัดนะถุงนึงสองบาทนะขยัดนะ
อ่า บ่ลูกวานถือกันลงคือกัน
โอ้ยหมูไม่ได้เยอะของเสาะปลายนี่
ก็ไม่ได้เห็นของเขาได้กับลูกวานหูน้อยๆนึงเขาสองสามลูกนึงก็ลงเลยขนาดหมูสามศอกยังลง
มันขว มันขวางขี้ใช่ได้
เออ
ตัวนึงนะเฮโตโหมันยุ่ยยุ่ยเฮ้ยยิ่งมันยันมันไปทื่อตัวนี้ปัดขวางขี้ใช่คักอะไรมันบังของไม้ใหญ่ตัวนึงนะ
โอ
พอ้ดีตัวนั้นยางกายมันนะคนก็ มันมืดแน่พอแต่เห็นเท่าเท่าเท่าหมูกะ
อืม เสียดายเนาะ
ไม่ได้เห็นว่าเห็นกระโตคักมันมืดแล้วก็ก็หาวไปเลย
โอ
ถือ้ วุ่มแล้วก็ ยิงหมูแล้วทุกคน
โอ
ก็แล่นเข้าไปเบิ่งคน
้
ไม่เห็นห้อยมันมันมืดแล้วก็พอดีค่อยใต้โคมเยิงหาห้อยมันก็ นำไปเห็นไกลเติบเห็นเลิศเห็นเลิศก็นำไป
เออ
เห็นมัน โหมันถุงหอนไม้นะ
อืม
ก็นำไปไกลเติบค่อยป้ามันมืดแล้ว
มันมิ่งแล้วนะ
เอาป้าจะพันนั่น
มื้อแลงนี่ไปนำไอ้บ่มื้อแลงนี่
คนได้ยินเสียงอัน
อืม
คือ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 ตอนน้าไปก็ตายก็ไปยักเคยเจอคนนะ
ดังคึกๆได้ยินแม่นบ่
เออได้ยินเสียงคือคือคือนะ
เออพอดีแล้วมื้อแลงกินข้าวแล้วไปนำเนาะ
เบิ่งก่อนเบิ่งมาเพชรมาก่อน
รอถามบ่เฮ็ดกันเนาะ อ่ะมีแต่รอก้มนี่คันได้เฮ็ดคาแล้วมีอาการแล้วเนาะก็มื้อนี้นะ แม่นอีหลี มีแต่รอถามบ่เพชรมาพากันเฮ็ดกินข้าวกินน้ำบางเทื่อก็อาจจะไปนำเบิ่ง อ่ะเตรียมเอาข้าวให้สุกแล้วมันทรงเนี่ยอายขึ้นแล้ว สวยเข่าก็
กินจะตัดอยู่ ตายอยู่เออคนที่เออนั่น คนมีนี่ไม่ได้เข้าไปว่าไม่ได้ย่านเลย อันนะ ครั้งนี้มันกินนะ อะไรนะ
มาเกือบเนาะ
ใครนี้มันกินนะมื่อนี้นะประจานคักอะไรหาก็กะเจอ
อืม
ไปน้ำหมูน้ำมือยังมืออื่นเลยมื่อนี้จำจิน
บ่คักเนาะ
สิบสองโมงพุ่นยังออกไปการกัน
มือถ้ากูแจ้งจังไปจังคัก
วิทย์อันนั้นพอได้วิทย์สิบสองโมงพุ่นยังออกไปการเป็นมือใหม่
จังว่าแล้ว จำชินกระจัดแล้วนะ สอนจำชิน
มีมีชิ้นใหญ่โลกคักนะว่าอยู่ชิ้นใหญ่เคยได้ยินอยู่ครับ
มันใจจะเว่าเลย
ผมก็ได้นกเลยกินนกไม่ได้
ประเภทมาหอดเลยโอ้เพิ่นหมานเลยโอ
อ่า อะไรก็ได้
้
กระเหาะ
โอ้
พี่เลือกเพิ่น
กระเหาะกะแข็งละ
แต่ว่าได้แนวกินอยู่มื้อนี้นะ เพิ่นหมาน
เด้อันเมนูก็เหาะนะ
เหมือนสิได้ตูดตำเพิ่นตลอดเฮาก็หมานอยู่ทางทีมงานเฮาก็หั่นน่ะโอ้
ผลยาตกพอได้กิน
เนาะ
บ่ขึ้นไปฮอด
เจอข้าแล้วแหละ
ถือว่ามื้อนี้ก็เฮงทุกคนมื้อนี้นะ ทางบ่เผ็ดเพิ่นก็หมาน หอก ทางบ่ทำก็เอานกเข้าซะ นกกระแซวอี
เขาเห่าแล้ว
นกเป่าอี
บาดเอง
นะเขาได้นกเข้าตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งสองสามได้สี่ตัวมื้อนี้ อ่ะพอดี เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้นะ กี่นกกี่กระหอกก่อน ขออยู่ขอกินแล้วค่อยปรึกษาลมกันใหม่ อันมันสิหมานมันมีโดได้
หยาบแล้วเนาะ
อืม
มาโกเจ็บบีแข็งเลย มีได้หมูกะได้ลกคนนกเอาเห่า พลาดแล้ว
โลคนหมู
มือหน้ามือในมือไหนฮะ
พลาดเลยเลย พอได้ไปนำซ้ำพอได้พลาดใช่ไหม
โยมันมืดละ
ไปนำมาอื่นเพิ่นเพิ่นจัก
ยานฝนตกทำมานะ ตกมันมือคือดอนี่ โย ยืนอยู่ไปวิทย์แล้วพัด เห็นดุดใหม่ๆอยู่กลมลงเย่มันป่ะหมูมีไปใช่ด้วะ ย่างกายไปไกลๆเขาก็ยืนอยู่เลย คอยทะเลเห็นหอยเป็นกายช่องว่านึง
มีแล้วเนาะ
ออกมาแล้วเจอผมพูนยุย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 น้ำดังเดียวตัวนึงงงงงง
สองตัว
อืมแล้วยืดไป แล้วยืดไปแล้วบัด ยังง่อยๆมาอีน้ำดังเดียวไม่เอาแล้วว่ะวิทไม้นี่ทอดว่ะ มีไม้ตัวนึงฉันมีแข็ง ค่อยแม่นล้มตุ่มเมื่อค่อยหัก ค่อยมีมีได้นำชุมเจ้าซ้ำค่อยแบะมาเลยมี
หมูน้อย
มันสอบปลายนึงแพ้อีแล้ว สองโซ่สิปะสองโซ่
ร้อนหัวสอนเนาะ
มีหอดปลาย ก็มีได้ก่อนก็สอบปลายยังมามีหอด
ขนาดสอบไปยังไม่พอเนาะ
มันอยู่บ่อ่ะนะเบิ่งจะไปส่งเนาะ ตัวนี้จะน่าจะมันอยู่ตัวนี้ เบิ่งส่งนะ
บ่บ่มันเลยเบิ่งแต่เอิกทีหัวที
เออนี่หัวเออน้ำผมข้างกุ้งที่ต้น
หลายสถานอยู่เนาะ
มาอาจจะมาเจาะนกก่อนทุกคนเลย เจาะนกย่างคาไว้นะสลองคาใหม่ <laughs> ส่วนบ่ทองเพิ่นจัดการกระหอก เป็นเทียดก้อยปะ นกเป่ามันค่ะนกเป่านะ
หาไปก็ไปตอนดึกเลย
หนีบไว้ทุกคน หนีบไว้เลยให้จะปิ้งซะก่อนปิ้งให้มันสำราญจะค่อยขึ้นย่างคาไว้นะ เพราะว่าคาวเห็ดสูงเนี่ยอย่ามันนานแหม
ไม่พูด
โอ้
ชงนะ
ธรรมทองมันจะมาซอยหอมใส่ ก้อย ก้อยกระหอก นี่โซฝีมือเพิ่นก่อน ถ้าได้กินฝีมือก้อยกระหอกเพิ่นจังบาท
โชว์แซ่บแล้วแหละ
แต่เห็นแต่เขาซาเขาลือแซ่บแท้ๆว่ะ ลองมึงดู
เสียงมันก็
โอ้ อยู่ดีๆก็อาหารมาหายแล้วทุกคนเลย เรียบร้อยเลย อย่าเฮ็ดอย่าอู้หูอู้หูมานี่ อืมพาทุ
อยู่มะเขือแล้ว ห้อยหันเลย
นกเข้าทุกคนเลย
น่าจะห้อยน้ำเดียวนะ
กำลังบ่าวทองกำลังจะซอยหอม มันนกเข้ามาจับถึงของไม้ของนอนนี่ ได้ตื่มเลย พอได้ตื่มกัน เห็ดข้าเนี่ยหมานสมบ่าวทองเพิ่นเว้าอีหลีเห็ดข้าโลดว่ามันคาอยู่นี่ ซอยหอม
โหพักเลยมากอะ โหพักมันตะบาน
หัวผักไงเนาะ
พักไง นี่นะครับ
ปลูกเองบ่
มาแตะเมือง
อืม
ตายเอาคำดี
ล้อใช่ปะ เวรกรรม ซื้อพักปะ
ผักหอมครบเนาะ
จากหอมบัว
ใส่ใบหูดเลยนี่
ใบ ใบยี่หูเติมอีก
หอมไหมซื้อผัก ผู้เลยยังไม่เคยได้กินนะเจอโรด
กระดูกมันแสะออกบ่
เสีย
เจียวฟักยองงี้ทำกันรูด
ยามันแห ยันติแหบุ
หมอน้ำสดนี่กะ หมอที่ใส่ ต้มสดน้ำตัวนี้ ก้อยก็ใส่กันบ่น้ำต้มมันนี่นะ
มะนาวใส่จักหน่อย
ใส่น้อยหนึ่งบ่ ห่อนละฟดบบๆเลย
ก็สิ ก็มะนาวใช่ปะ
ฮอตฮอตขันปรุงเครื่องแล้วแบบนี้เนาะ
เกือเป็นโน่ สักเป็นนี่เลยเอาเกือเป็นโน่มาเป็นธงนั้นมีมานนะ
อะไร เฮ็ดจะได้มันจังหมานซะ
นะบ่
ใส่กระปุกบ่
เอาเสื้อเอามาแต่ละน้อยเกือเป็นโน่นะ
เออเอามาหลายแล้วบ่หมาน
มีมาน
เอาแล้ว
จำเป็นนี่เลย
นั่นนั่นก็เป็นเนาะ
คือคนยังงง มือคันแล้วได้
เอาแล้วนะมือขาวปะนะ
ได้ยังเก็บหมด
คันมะนาวบ่
ทำมะนาวได้ สีส้มๆนะ มือได้ย้องได้
เอาเราได้
ได้เลย
ได้หมด
มือขาวให้แล้วคันมือข่อยคันนี่ยันจะบ่เยอะ
กินคือเก้าอะไรกับหมูเห็ดเลยไม่ส้นนะนะ
รอบขันปรุงบัดนี้
อืมตัว
โอ้หอมใหญ่ขนาดเนาะ
หอมใหญ่นะ เติมน้ำกะทิหน่อยนึง
เพื่อมันผงแห้งเนาะ
ผงแห้ง น้อยกว่านั้น อีกแล้ว มันมีเตะลากนะมีไปกินนั่นนะ
ถือว่าเรียบร้อยนะ ก้อยสีมือบ่ทอง โอ้เบื้องหน้าตาเนี่ยคือก้อยหมูเนี่ย คือเอาก้อยหมู พันหมูอย่างนั้นนะเอาโคลนโคลนนั่นนี่เนี่ย มีผักหอมหัวใหญ่แน่ผักหอมน้อยแน่ ใส่กับบักเผ็ดดิบ แดงๆโอ้คักไปแต่แซ่บเลย
ก็หดหนึ่งก็ได้หลายนะ
น้ำต้มน้ำสดมันเนี่ยเนาะ
ทีมัน
อืม ก็สิประมาณนี้เนื้อกินแรงเฮามื้อนี้ แล้วนั่นเป็นก้อยเนี่ยอันนี้น้ำสดนี่โอ้ครบครบเป็นแต่แซ่บเลย มามาทุกคนกินข้าวแรงกันมื้อนี้นะ
ไปไหมมือพักมือผ่อนไปได้นะ เขายานนะ หาตอนดึกจะไปคือเรานะ
อืม
คำนอนของมือนะยัน
แจงมือจัง
หอมใหญ่ๆเลย
ไม่เมยได้เห็นจังเลย
ยอดคุยเขาคัก บ่ทองเห็ดแซ่บ
จะไปเที่ยวใกล้นั่นไม่แม่นอื่นเนาะ
อืม
ฮอดอยู่ไกล
เยอะอยู่ไกลปีนี้ท่านกินค่อย
ค่อยว่าอยู่
กินแล้วบ่จัง
ยัง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มันจะพาไปทำกินชิ้นแล้วมัน
เกือบเนาะ ท่านได้ซอย
มันล้มคาทีนี่โอ้ย
ซอยหมูแห้งกระเต็ก
พักฮะ
ว่ายังยังเวลาอยู่เวลายังมี
ยังมืออื่น
อืม
ลงมืออื่น
เวลายังมีอยู่ แซ่บบ่เฮ็ด
แซ่บอยู่ได้
คัก
เยอะเยอะข้าวแห้งได้ว้าวไปเลยไม่อ้อเลย ยัดเฮายัดเฮาอย่างเดียวเลย <laughs> มาพี่น้องมากินข้าวแรกคำเดียว
คักคักคัก อีกบาทหนึ่งแขนแขน คำ power power เลย อืม ร้อนน้ำสด
แม่นได้หมูนะ
สุดยอด
ผู้เดียวก็นะเอามามีวิตแต่ป้าซ้ำ
หนักหน้าในหมู
อืม
แต่เมื่อกกนึงนะแจ่วนะ
ขออยู่ว่าได้กินน้ำแซ่บไม่ได้เยอะ
กินก้อยก็ฮอกก็จะไปกินอันเจียวก่อนก็รูปเล่นนะฮะ
มาแล้วไปเยอะเข้าได้เสียเส้นโอ้
เยอะก็อดเอาก่อน
เห็นแจ่วอยู่คกลุยเฮาลุยเฮา
แม่งค่อยมากก็ตำมันไม่แจ่ว
เห็นเจ้าต่ำเจ้าบ่ค่อยอิ่มเลยกับพี่จ๊ะ
คอยมักเดี๋ยวมาไม่เมื่อยฉันกินข้าวมีแห้งวันนะ ยังมีแข้งปันมันเนี่ย บัดนึงมาเลยทอดเกิบ บัดนึงมาเลยซื้อ
อืม
จับหมูนะวะ
กับหมู บัดเดินยิงกันไปหยะมาเลย งานนึง
มันต้องขยาวไปก็ได้ยิงไปจะได้ยิงไง
โอ้ยาวนี่ยิง
ถือเกือบตุ๊ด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 ไปปีนี้กับ ยางตามทาง ยางดึกมันเซบอน ใช่ยืนเทเลออยู่สามโต <laughs> หลบตุ้ยเสือโฮ้ย
เอ อย่างกายไปย่างขึ้น เดี๋ยวเบิ่งคือลางพวกเถอะนุกนุกนุกมา แม้ตัวพอจะยิงตัวอันเห็นเท่าน้ำพระมันยังได้อยู่เหมือน ความรู้สึกมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เห็นแต่หน้าผากยังบ่อยู่แต่ละอันลูกโดดมันเขาเที่ยงเถอะ ปัดโลดเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ไปหาแยกย้ายกันนอนพักผ่อนทุกคน มื้อตอนเช้าจะค่อยว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ มีแต่โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี